คันบ่เฮ็ดนี่ก็บ่ได้
ครับผม
ยายนี่ไปนอนอยู่วัดก็เฮ็ดอยู่วัด บ่เคยลืมจักเทื่อที่ออกกำลังกายยามเช้าบ่ว่ายาก
ซุมื้อ
ซุมื้อบ่ว่ายากจักเทื่อ
บ่เว้นมื้อใจให้มื้อใจดี
บ่เว้นบ่ มีมื้อเว้นมื้อใจดีใจหายก็ต้องเฮ็ดประจำวัน
ตะกี้แตะก่อนอยู่ตลาดวารินแม่อันรับของไปขายบ่
ไปรับเอาของมาดินไปขาย
แล้วก็ เป็นกับข้าวกับน้ำนี่บ่แม่
กับข้าวขายกบขายปลาขายผัก
โอ้
บักเขือแน่บักพริกแน่
อืม
กบแน่ปลาแน่
อืม
อันเนื้อหมูก็กิโลละ70 บาทเนาะ
ครับ
ก็ไปปาดเป็นแดเป็นแดขึ้นในมือฮะนี่เฮ็ดพูดละ10
ครับ เฮาเฮ็ดใส่ถุงเป็นพูดเป็นพูด
เป็นพูดใส่ถุงเป็นพูดเป็นพูด
โอ้พูดละ10ละ10
กันมาใหม่
10บาทก็อิ่มได้ว่าซั่น
10ได้ก็อิ่มตัวตะกี้หมู10 บาท
กิโลเพราะว่ากิโลละ70 บาทนะเฮามาแบ่งโอ้โลนึงบ่แม่นหน่อยเด้ครับ
แค่ 70 บาท
โลนึงกันเฮามาแบ่งแล้วเอ้า
แม่น
ถุงละ10บาทมันสิได้อยู่ขีดกว่าเกือบ2 ขีดแล้วเนาะ
ได้กำไรอยู่ขีดหนึ่ง ดอกหน่อย
โอ
มันอ้อกใหม่
นี่ครับดอกน้อย
นั่นแหละดอกหน่อย
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องคุณแม่สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับคุณแม่บัวเลี้ยงคือเก่าเนาะคุณแม่เนาะ มื้อนี้ว่าสิมาเบิ่งคุณแม่สับนอคาว่าสิเพิ่นสับนอคาให้คา
นี่ดอกน้อยมันนี่สิได้เก็บมาแรงครับนี่
ใช่ล่ะ อันนี้ดอกกระเจียวดอกน้อยตัวนี้
นี่มันก็เกิดสิเก็บคำ
ติ
หาโมง
คำ
แรงนี่เลย
ฮ้อนมื้อแลงก็ใหญ่กว่านี้ติแม่
ก็ใหญ่กว่านี้ก็ใหญ่ใหญ่ก็บ่ใหญ่แห้ง
มันสิหมดชุดมันแล้วนะแม่เนาะ
มันสิเบิดสุดมันนี่ก็สิกำลังสิออก
ครับ ปลาดอกกระเจียว
มันเดือน 8เดือน9มันก็เบิดแล้ว
เดือน 8เดือน9จังได๋ก็เหี่ยวก็แห้งเดือน11เดือน 12ก็เหี่ยวก็ใบก็แห้งก็เหี่ยวลงเนาะแม่เนาะแม่นบ่
แม่น
ไฟสุมรถติบัดนี้
สูงหล่นนะมานั่งเสีย
วางเพิ่งรถละติบัดนี้ ปุ่นสวนหนึงครับปุ่น
เอาบักทั่วมาปลูกนี่ครับบักทั่วมาปลูกซักงา
ปลูกแซม
ปลูกแซมจักหน่อยดอกกระเจียวมันสิตายลงบักทั่วมันก็สิ ถ้ามันเกิดมันไปตาย
โอ้ให้ดอกกระเจียวมันแห้งมันเหี่ยวลงก่อน
มันก็สิแห้งไปเองมันเดี๋ยวมันก็แห้ง
โอ้แต่ว่าเฮามาปลูกแล้วนี่ก็ได้ว่าสอบพูดถึงว่าปลูก
ปลูกแล้วบักทั่วนี่ปลูกแล้ว
เอาปลูกแล้วบ่นี่
ปลูกแล้วนี่
ห้วย โอ
เขาก็ปลูกเมื่อวานนี่
้ให้ว่า
นี่สุดข้องเขาก็ปลูกสามวันได้แล้วนี่
โอ้นี่จะแม่นแม่ค้าแท้ครับพี่น้อง
สิปลูกไปเบิดนี่นะแต่ว่าบ้านเฮ็ดนี่มันเมื่อยอยู่
เมื่อขี้แทบ ปะ
ภาษาข่อยเนาะเฮ็ดผู้เดียว
แม่ เฮ็ดผู้เดียวตัวไว้ให้เขาเฮ็ดนำ
บ่แล้วเขาก็งานเขา
แพง เพียบ่แล้วแพงไว้เดี๋ยวมาเฮ็ดนำกูได้สู่ว่าติแม่
บ่ว่า แม่นจะใส่เขาอยู่เขาบ่เฮ็ดเขา
ที่
บ่คือ แม่หรอกใส่เขาก็ใส่ยาก
ไปพี่น้องไปเบิ่งปลาคาอันนั้นมีเมียเฮาบัดนี้ให้เมียรักสับคาให้นี่พันนั่นซุ่มดอกกระเจียวครับ
พันนี่ ซื้อนั่นนี่
เฮาขายแบบใดเฮาพอขายบ่คือจังได
บ่แล้วขุดให้ง่ายให้เลยบ่ได้ซื้อ
ขุ ดเป็นเงาเป็นกอเลยบ่แม่
เป็นเงาเป็นกอเลยนี่เป็นเงาเป็นกอ
เครื่องเคีย
ขุดออกไปเลย
ขุดเป็นเงาเป็นกอไปเลยออกไปเลย
เอาไปเลย
ยกไปเลยเมื่อเจ้าไปแบ่งไปแยกเอา
ไปแบ่งไปแยกก็งัดออกโลดจังซี่
กันถ้าเฮาปลูกเป็นเงาจังซี่มันสิเกิดดีบ่คือจังได
ก็เกิดอยู่เกิดดีคือกัน
ครับครับ เกิดดีคือกันผู้ลางคน
เกิดปลูกแนวนี้ที่มันหนีไว้มันเกิดไว้ทันใจ
ดี
ปลูกย่ามนี่
ถ้ากู
ถ้าเอาไปแบ่งออกปลูกย่ามนี่เกิดไว้ทันใจดี
ครับครับเอาผู้ใดสนใจก็มาเด้อครับเด้อมาเอาพันธุ์น้องอีแม่ก็ได้
ถ้าสิปลูกย่ามนี่มาโลดนี่ไผสิมาโลดนี่ ที่คุณน่ะสิยกออกดูนี่ มาเหมาเอาไปแปลงนี่ก็ได้นี่นี่สิเหมาออกสิเอาจงไว้ตะพุ่น
บ่แพงแม่นบ่
แปลงละ พี่กายนี่ขาย สามแปลง 2,500
สามแปลง 2,500
สามแปลงอยู่หันน่ะขายไปแล้วคือหัน
โอ้บ่แพงบ่แพงครับพี่น้อง
นี่
นี่แปลงหนึง
นี่ก็แปลงนึงนี่ก็แปลงนึงนี่ก็แปลงนึง
แถวหนึงเนี่ย แถวหนึงแต่ละแถวนี่บ่แม่นน้อยเด้อครับพี่น้องพุ่นล่ะ
บ่น้อยเด้อ
พุ่นล่ะครับ
ใครอยากได้ก็มาเหมาเอานี่
ย่างกลับไปกลับมาสอบพ่อสองรอบว่า เมียหย่อนอยู่นี่
โอ้ยเก็บ ดอกกระเจียวนี่เก็บแล้วควงทางเดียวอยู่เดียวนี่
ว่ามัน ได้นวดย้อนอยู่นี่พี่น้องย่างกลับไปกลับมาลองเบิ่ง
โอ้ยเดี๋ยวนวดย้อนอยู่เด้อ
บ่แม่นน้อยเด้อครับพี่น้องเนี่ย
ค่ะ
ครับมาฮอดแล้วครับพี่น้องบู๊ยมาเปลี่ยนดีแท้อีเมีย
ห่วย
พูดล่ะ
จะสิแล้ว
อันนั้นมื้อนั้นคือห้องจังหนาลึกๆมันเฮ็ดอิหยังมันนี่แม่
ตัดลำมันออก
ฮะ ตัดลำเก่ามันออกบ่
ตัดลำเก่ามันออก
ตัดลำเก่ามันออกพะนะ
ตัดลำเก่ามันออก
นี่ครับ ครับ
แล้วก็เอาให้ว่าลำใหม่มันขึ้น
ครับ
ซ้อมออกไปน้ำจังสี่เดียว
ครับ สัมพ่อมันเปลี่ยนก็ดอกกระเดียมเพราะว่าเฮาเฮ็ดอยู่ตลอดเนาะแม่เนาะ
เอาอยู่ตลอดเดียว
นี่ครับ
นี่
นี่ครับ สับวิธีสับ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็เอามีดแทง
แมน
แต่ว่าคันแม่นี่คือถนัดอันนี้
ถนัดอันนี้แล้ว
ข่านี่แม่ปลูกมาตลอดแม่นบ่
ปลูกมาตลอดแต่ไหนมาแต่พ่อใหญ่ยังอยู่พุ่น
ที่ขายตลาดมาตลอด
สมัยพ่อใหญ่ยังอยู่ขายมัดละ5 บาทบ่ได้ขายแพงสิได้
ที่
จังว่าข่อยว่าอยู่โอ้ย กูแต่กูคือเฒ่าไว้แต่เนาะ <laughs> กูคือเฒ่าไว้แต่เนาะว่าซั่นคือเบิดแห้งไว้แต่เนาะมัน
ครับ
เงินมันคือหาง่ายแต่เนาะว่า แต่กี้มันหายากเงินน่ะมัดละ5 บาทแต่กี้นั่น
ที่ กระเปียงน่ะน้ำมันลิตรละ3 บาทบ่แม่นบ่
ห่วย
5 บาทก็
เติมขี่รถสามล้อกับพ่อใหญ่ไปตลาดเติมเท่าละ20 บาทเท่านั้น
เต็มถังมากอก
เออ
ตะกี้แม่อยู่ตลาดประจำอยู่วารินบ่เมืองอุบลบ่แม่
เมืองอุบลเดียว
แต่บ้านอีหลีก็อยู่นี่แหละเนาะ
บ้านก็อยู่นี่ละ
อ๋อครับ
บ้านเกิดก็อยู่นี่ละ
บ้านก็อยู่บ้านนี่แหละบ้านนี้ก็แม่บ้านเนี่ย
บ้านวารีอุดม
บ้านวารีอุดมครับตำบล
ตำบลท่าโพธิ์ศรี
ท่าโพธิ์ศรีอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง คุณแม่ก็อยู่เกิดอยู่บ้านนี้บ้าน เพิ่นเอิ้นมาบ้านฝังสายแห่แพสายบือ
บ่ฝังสายแห่แพสายบือก็อยู่วารินพุ่นละ
อยู่วารินไปมา แต่ห่างย้ายบ้านมาอยู่พี่
แม่พ่อแม่พาย้ายบ้านมา
ที่
อยู่พี่
ตลาดวารินแม่ไปอยู่หันตะโดนกันขายของอยู่พุ่นโดนบ่
โดนนั่นแหละเว้ย ตั้งแต่ลูกยังน้อยพุ่นพ่อก็ขับรถ10 ล้อ
ที่
พ่อก็ไปขับรถ10 ล้อ
ครับ
แม่ก็ค้าขายตะกี้
ครับ ให้ว่าหาอยู่หากินอยู่กับตลาดมาตลอด
หากินอยู่กับตลาดมาตลอดไม่ค้านี่คุณมันเว้าอยู่กับตลาดนี่
ครับผม ครับ เปลี่ยนครับอุ้ยเราเห็ดเบิ่งโลดครับพี่น้อง
บานบ่มีได้ยาบานต่อไปก็บ่มียาเพราะว่าอันนี้มันปกแล้ว
แต่ว่าแม่เอาปุ๋ยใส่แล้วแม่นบ่
ใส่แล้วปุ๋ย
ปุ๋ยอินทรีย์เนาะ
ปุ๋ยอินทรีย์
เอาอินทรีย์ใส่ครับ บัดนี้เฮาตัดมาแล้วเฮาก็โปกไว้จังซี่แหละที่แม่นี่แม่
ก็ตัดก็โปกไว้จังซี่แหละมันก็ไป
โปกไว้จังซี่บ่มีทางว่าสิเกิดหญ้าบัดนี้
บ่มีเกิดหญ้า
เกิดก็เกิดมาโลด
เกิดก็เกิดมาบ่ยากดกไปนำก็ดกสิเครือหนีไปนำ
ครับ
มันบ่ยาก
ครับ นี่ครับ สับก็สับง่ายๆจังซี่แหละเนาะ
สับจังซี่แหละ
แต่ก่อนแต่กี้แต่ก่อนอยู่ตลาดวารินแม่อันรับของไปขายบ่
หัวแม่บ่ได้หัวแม่
ไปเอาของ
มารับเอาของมาดินไปขาย
เป็นกับข้าวกับน้ำนี่บ่แม่
กับข้าวขายกบขายปลาขายผัก
โอ้
บักเขือแน่บักพริกแน่ กบแน่ปลาแน่ อันเนื้อหมูก็กิโลละ70 บาทเนาะ
ครับ
ก็ไปปาดเป็นแดเป็นแดขึ้นในมือฮะนี่เฮ็ดพูดละ10
ครับ เฮาเฮ็ดใส่ถุงเป็นพูดเป็นพูด
เป็นพูดใส่ถุงเป็นพูดเป็นพูด
โอ้พูดละ10ละ 10 10บาทก็อิ่มได้บ่ตอน
กันมาใหม่ 10ได้ก็อิ่มตัวตะกี้หมู10 บาท
กิโลเพราะว่ากิโลละ70บาทเฮามาแบ่งโอ้โลนึงบ่แม่นน้อยเด้ครับ
70 บาท
โลนึงกันเฮามาแบ่งแล้วเอา
แม่น
ถุงละ10บาทมันสิได้อยู่ขีดกว่าเกือบ2 ขีดแล้วเนาะ
ได้กำไรอยู่ขีดหนึ่ง
นั่นล่ะ
บ่ก่อนอัน10 บาท
ครับผม
เอากำไร10 บาท
บ่เอาหลายเอาส่ำนั้นล่ะ
บ่เอาหลายบ่ได้เอาหลายอันนี้ก็ย่าง10อันนี้ก็ย่างละ10
ก็สิบ่เอาหลายย่านเป็นปอบ
มันสิรวยไว <laughs> มันสิรวยไว
ย่านเป็นปอบครับ
มันสิบ่ได้หาอีก
มันสิบ่ได้หาอีกเนาะแม่เนาะ มันสิรวยไวโพด
มันสิรวยไวโพด
คนก็สิลืม
แม่นมัน
คันเอาหลายๆคนสิลืมเฮาเด้ครับ เฮาอยู่นำพี่น้องเฮาต้องให้คนจำ
บ้านนี้มันก็บ่แม่นขายตามเดียวก็เอาไปแต่ละโลมันสิได้หลายปานใดจะว่า
ครับ
จักปลาทูบ่จักกบบ่จักปลาบาดบ่จักบักพริกบักถั่วบักเขือบักแข้ง
ครับ
แนวใดพอขายได้ก็ หาบหลังคดหลังโคงที่บาทนี่
เมียก็บ่ว่าเมียติแม่
บ่แม่นเอาไปดิ บ่ฮู้จักเมื่อย
คนสมัยตะกี้เนาะแม่เนาะ
คนสมัยตะกี้บ่ฮู้จักเมื่อย
คือมื้อนี้ยังดอกแดดคำเดียวเศร้าแหบๆประมาณ
วาย คันแดดจังซี่คือ
เฮ้ย
นี่คันแดดเขาบ่พาจะมาได้นี่คันแดดนี่ฮ้อนข่อย
ครับไปย่างไปเบิ่งนอทางพุ่นเลยแม่
เฮ็ดแต่ยามมื้อแลงยามมื้อเช้า
เบิ่งนอทางผิดเลยครับ
ก็ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงข่อยเฮ็ดเวียก
ครับ
หลังจากหาไปข่อยก็บ่เฮ็ดแล้วข่อยฮ้อน
อันนี้มันบ่แดดวันนี้บดเนาะแม่เนาะ
มื้อนี้มันบดสิเด้
มันครึ้ม
เออ
อันนี้อากาศครึ้มบุ้ยเบิ่ง
แต่กี้มันทนมัน แดดก็บ่จักฮ้อนแดดก็อาบน้ำเสียหญ้าเสียหยูแดดก็อาบน้ำเปียกหมดมื้อ
ครับ ครับ
แต่กี้ กูมื้อเฮ็ดบ่ได้คือเก่า
ครับ
มันก็หลายปีผ่านมาแล้วเนาะ
ครับ ก็74 ปีแล้วเนาะอีแม่เนาะ
เออ
อายุก็ได้
แต่กี้จักปลูกดอกมะลิก็ปลูกดอกรักก็ปลูกจักเก็บดอกไม้จักเอาคา เฮ็ด จังว่าปัญหา สรุปแล้วมันเฒ่าแล้วเสียดายเงินยังว่าอย่างนี้ เสียดายเงินมันเอาบ่ได้
มันเอาบ่ได้
มันเฮ็ดบ่ได้มันเฒ่าก่อน
เสียดายอยู่แต่ว่าหังบ่เหลียใจดอกเนาะ
บ่เหลือใจดอก บ่เหลือใจดอกจมซื่อๆ
จมซื่อๆบ่ได้เหลียใจดอกก็
เหลือใจจมซื่อๆจมซื่อๆ
โอ้บัดแท้ๆอีแม่ถางออกแล้วนี่จังหูจักว่ามันคักมันเนี่ยแดงจ้ายว่าอยู่ครับพี่น้องเบิ่งเอาโลด
นี่แหล้วจังจักว่านอมันเป็นจังได
จังหูจักว่านอพ่อเอาใบเอาพ่อเอาลำเก่ามันออกแล้วจังหูจักว่านอมันงามคักแดง
เออนอมัน
แตกออกพุ่นแล้วครับพี่น้อง
มันกำลังสิขึ้น
งามหลาย แต่คันมีขี้ไก่ขี้เป็ด
นี่เสียมาซื้อเติมอีกอยู่นี่
มีหลายแสดงดีบ่แม่
แม่นเสียมาใส่ได้เงา
ถ้ามันใหญ่จังซี่แล้วมันบ่
เสียมาลงใส่กลางเงามันนี่ขี้ไก่นั่นบาด
อ๋อ ครับ
ปุ๋ยเคมีใส่แล้วรอบแล้วนี่
ครับ พุ่นละครับ เบิ่งนอโลดพุ่นละ โอ้ยเป็นตาสะอ่อนให้เด้
นอนตัวแดงๆเลยเนี่ย
โคตรเหลือให้
แต่กี้มันก็บ่เห็นคักเพราะว่ามันอันค่า
ครับ
ต้นค่าลำมัน
ครับ
ซ้ำนี่ นี่ก็ทุนให้เจ้าของอยู่เลย
<laughs>
สวนมันยังสับบ่เป็น
ทุนให้เจ้าของอยู่ว่าสอยแม่
สวนให้เจ้าของว่ามันเป็นหยังกูซับมาถึงหม่องเก่านี่นะ
นี่บ่เขาเอิ้นว่าเฒ่าแหน่จังหน่อยนี่ที่แม่
นี่บ่เขาว่าเฒ่า กูคือบ่อยากเฒ่าแท้วะ
<laughs> ครับ อยู่นี่มีจักก่อคือแม่เอ้ยแม่ได้นับบ่
บ่ได้นับ
เบิ่งเดี๋ยวผมสินับให้เบิ่ง
แต่ว่ามัน
1 2 3
นับมันก็นับ แต่มีหาแถว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้มี50หาอยู่หม้องนี้มี50อยู่ครับ60 2 3 4มี60อยู่
60ต้นบ่
60กว่าครับ
60แถว
ปวดเกินแล้ว งามหลายพี่น้องอันนี้บัดนี้เฮาจังสิมาปอกนะแม่เนาะ
แม่น
ปอกเอาได้ครับนี่อันนี้ข้าวมันนี่กินล่ำ
เออกินลำ
กินล่ำกินหัวก็บ่ต้องใหญ่ปานใดดอก
ก็ได้หัวแนวบ่ได้หัวแนวแต่มันบ่มีก็ได้
กันเอาคันเสียครับบ่ต้องหัวหลายอย่างมันบ่แตกบ่แพ้
แม่น
แต่ความแซ่บความนัวความหวานมันก็อยู่ล่ำไปเด้ครับพี่น้อง
อยู่ลำนี่อยู่ลำ
คาซุ่มนี่ครับอยู่ล่ำครับ โอ้ย
แล้วมันพอกินพอดีนี่
เมื่อวานแม่ก็ซับ
เมื่อก่อนนี้
โอ้เมื่อก่อนนี่ซับไปตลาดบ่แม่
ไปตลาด
ครับนี่ครับคุณแม่เพิ่นแล้วก็ปาดจังซี่นะแม่เนาะ ปาดจังซี่ปาดลำเก่ามันออก
เออ
อย่าให้ใยมันทีหลายมันสิบ่แตกเนาะ
ทีหลายมันก็อื้อกันมันก็
มันนิ่งกันมันญาติอาหารกัน
นอมันก็
ครับปาดลำแก่มันออกครับพี่น้องลำเก่า แต่งไปนำนะแม่เนาะ
แต่งไปนำแหล้ว
แต่งไปนำตะไคร้เพิ่นบ่เอาติแม่ตะไคร้นี่
ตะไคร้บ่มีผู้สั่งก็บ่เอา ตะไคร้ยามแล้งบ่สั่งก็สร้างมันยามฝนยามแล้งมันก็มีผู้บ่เอา
ครับ แต่ว่าตะไคร้กับ ตะไคร้มันก็หลายเนาะแม่เนาะ
เออไก่มันก็หลาย
ตะไคร้ก็กันสั่งก็มีแต่พวกโรงงาน
เออ
พวกโรงงานเขาสั่งอยู่นั่นแหละครับตะไคร้
ตะไคร้ก็สั่ง เขามาสั่งเอา เขาสั่งแต่ยามแล้งละ
อันตะกี้ตะก่อนแม่ไปตลาดจังซี่ของเจ้าของมีอีหยังเนี่ยตาพุ่น คือมีสมปี
มีสมปีข่อยก็บอกว่าถือ
ห้างเทียก็มีฮอดหน่อไม้
มี
หน่อไม้เป็นผักเป็นมีเป็นบักโม่บักแตงวะนี่
มีหมดบักตัวบักเขือบักโม่บักแตงบักพริกแต่ทีละสามนี่3 โล 4 โลไปตลาด
ส่วนมากสิเอาของเจ้าของมันบ่ไป
มีแต่ของเจ้าของ
ของอันคันสิไปรับมาจังซี่ก็บ่ค่อยรับ
บ่รับจักเทื่อละว่าบ่ค่อยรับ
เอาเจ้าของเจ้าของเลยส่งตลาดนี่
ว่าบ่ค่อยรับนี่
ได้ส่ำใดก็เอา
ได้ซ้ำไหนก็เอา
เพราะว่าเฮามัน บ่ต้องไปเป็นเบี้ยหัวแตก
บ่มื้อวานนี่มื้อก่อนนี่ไปก็ สิได้เงินหลายปานใดนี่เงิน300เกือบ400
300เสีย แต่อันก็เป็นเงินเจ้าของหมดเด้อนั่น
แต่มันก็เป็นเงินเจ้าของบ่ได้ลงทุน
บ่ได้แบ่งผู้อื่นเด้ออีแม่นั่น
บ่แล้ว
คันรับของผู้อื่นมาก็เป็นแบ่งเพิ่นเด้อนั่นครับ
หักทุนหักกำไรอยู่หั่น
คันรับของผู้อื่นมานี่แม่น100เฮาก็ได้บ่เกิน40 บาทเด้
แม่น
แม่นบ่ครับคุณแม่
แม่น มันเป็นจังซั่น
เฮาต้องเอาส่วนอาศัยส่วนหลายกันอาจจะต้องเฮ็ดแบบนั้นเนาะ
อาศัยส่วนหลายลงทุนหลาย
ครับผม
อันนี้เฮาบ่ต้องลงทุนหลาย
โอ้มางามจังแม่ พูดแล้วครับ สิบ่พอแล้วสิคุณแม่บัดนี้เฮา
พอแล้วละ
พอแล้วล่ะครับ โอ้ยเอาบัดนี้บอกลูกบอกหลานเฮาเนี่ยถ้าจะมีผู้ใดอยากได้พันธุ์ ก็มาเอาพอได้อยู่ดอกเนาะ
อยากได้พันก็มาเอาได้อยู่ดอก
พอได้อยู่ดอก
จักสิได้น้อยได้หลายก็ต้องได้นะคันมานั่นต้องได้ให้
แม่บ่แพงดอก
บ่แพง
แม่นมีหน่อยก็แบ่งให้
มีหน่อยก็แบ่งให้มีหลายก็แบ่งให้บ่แพง
แต่ว่าอยู่นี่มันงามไปเลยครับพี่น้องพุ่นล่ะเป็นตะปลูกของเราอยู่อีแม่อันนี้ข่าเกษตรแดงน้อยข่าแดงน้อยเนาะ
ค่ะ แม่น
ข่าแดงน้อยข่ากินล่ำกินนอเฮานี่แหละครับ บ่แม่นสิกินแต่นอบ่แม่นข่าตาแดงเด้อครับอันนี้
เออ
<coughs> เอาอวยพรให้ลูกให้หลานนำเนี่ย ให้ร่างกายแข็งแรงคือเก่าล่ะ <laughs>
อวยพรบ่เฮ็ดนำมันสิได้บ่ล่ะ
ต้องเฮ็ดนำพร้อม
ต้องเฮ็ดนำพร้อมได้อวยพรนี่
ครับ
เห็นว่ายายแข็งแรงนี่ก็บ่ได้ว่าอัน บ่ได้ว่าแข็งแรงซื่อๆได้ยามมื้อเช้ามาต้องออกกำลังกาย
ครับ
ทุกวันตื่นตี
ครับ
4 ข้างเขาไว้ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายให้มันอ่อน
ครับ
เออ คันบ่เฮ็ดนี่ก็บ่ได้
ครับผม
ยายนี่ไปนอนอยู่วัดก็เฮ็ดอยู่วัด
อ๋อ
บ่เคยลืมจักเทื่อที่ออกกำลังกายยามมื้อเช้าบ่ว่ายาก
ซุมื้อ
ซุมื้อบ่ว่ายากจักเทื่อ
บ่เว้นมื้อใจฮ้ายมื้อใจดี
บ่มีมื้อเว้นมื้อใจดีใจฮ้าย ก็ต้องเฮ็ดประจำวันตัวนี้ ตัวนี้ต้องเป็นประจำวัน
ติดไว้ เอา ขอบคุณหลายเด้อครับ ขอบคุณหลายพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ
เฮ็ดคือยายอยู่ดีมีแฮงโลด
ครับ
ส่วนมากในบ้านนี่ยายไปบอกเบิดทุกคน ฮอดบอกฮอดวิธีเฮ็ดท่าเฮ็ดท่านั่นท่านี่
ครับผม
บอกให้เฮ็ดเบิด แต่
ครับ โอ้ย เป็นบุญ
เขาขี้
เป็นยังบุญ เป็นผลาหลายเด้พ่ออีแม่นี่ครับ ขอบคุณหลายครับ
เออ